วันนี้เราจะพาทุกคนไปชมการตัดต้นกกกันค่ะ ต้นกกหรือต้นไหลก็จะมีหลากหลายชนิดด้วยกัน แต่ที่ชาวบ้านจะนำมาทอนั้น ก็จะเป็นต้นไหลที่เกิดขึ้นตามแหล่งน้ำที่ชุ่มชื่น ต้นกกที่สามารถตัดได้ก็จะเป็นขนาดที่กำลังพอดี เพื่อที่จะนำไปทำเสื่อได้ก่อนที่จะทอเป็นเสื่อ ชาวบ้านก็จะไปตัดต้นกกที่ทุ่งนา หรือสถานที่ที่ปลูกต้นกก ระยะเวลาการตัดต้นกกก็จะตัดได้ปีละสองครั้ง หลังจากที่ตัดต้นกกแล้ว ก็จะนำมาวัดขนาดที่จะทำการสอยต่อไป หลังจากที่สอยเป็นเส้นบางๆแล้วนั้น ก็จะนำมาตากแห้ง เราก็จะเห็นตากอยู่เต็มหน้าบ้านของหมู่บ้าน จากนั้นชาวบ้านก็จะทอเป็นผืน เราได้สอบถามคุณแม่บุญรัตน์ ลีลาบุตร อายุ เจ็ดสิบเอ็ด ปี คุณแม่ได้เล่าว่า คุณแม่ได้ทำการทอเสื่อมาตั้งแต่เด็กๆ จนอายุ เจ็ดสิบเอ็ด ปี ทำเป็นอาชีพจนถึงปัจจุบัน การทอเสื่อกก ถือว่าเป็นการสร้างรายได้ให้กับชาวบ้านอีกทางหนึ่ง หลังจากที่เก็บเกี่ยวการทำนาปี รายได้ต่อวันก็จะตกที่วันละ สามร้อย บาทต่อวัน